คัน Pioneer อัดปลาบึก หนึ่งเดียวในใต้ หนึ่งเดียวในใต้ล่า
บทกูก็ไม่มีอะไรสักนิดนึงอะ
ไม่มีพี่อยู่เฉยๆดีละ โอ้โหดู คันแม่ง หักไหมเอ้าหักไหม
ฮัลโหล กูจะเก็บของแล้วนะ
คัน Pioneer evo ลอกเบอร์อะไรเนี่ย 2,000 มั้ยเนี่ย
จะออก
ไหวไหมเนี่ย
นกอยู่
งัดออกไหมเนี่ย
อยู่
เฮ้ยงัดออกอ่ะ
โอ้บ่อยเลยนี่มา
พี่จะโหดเกินไปแล้ว พี่เอเบสเย้ตักหน่อยตักหน่อย มีบทแล้วพี่เอมีบทแล้วพี่เอมีบทแล้วเลย
ตัดปลา
มีบทแล้วมีบทแล้ว
ขาดตรงว่า
พี่เอมีบทแล้ว
บทอะไรอ่ะ ตัดปลา
เด็ก เด็กช้อนปลา มือสวิง
แล้วตอนที่กูเขียนแค่เนี้ยให้กูเล่นแค่เนี้ย
แค่นี้แหละ ให้พี่5 วิพอ
ทีนี้ให้กูเล่นแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้พอพี่ ออกมาแบบไคลแม็กซ์เลยไงทีเดียวปุ้งเลย โอ้โห ยอม
ให้ผมไหมพี่
ครับ
ให้ผมไหม
อาจจะผมกับคุณปลาขาดเป็นสายขาดอีกแล้วเพราะตรงนี้เป็นขาด คุณไม่ช่วยออกจากปลาครับ คุณไปหลอกปลาอีก
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ใหญ่ๆโอ้โห นี่ลอกเบอร์ 3,000ป่ะเนี่ย
เอาด้ามอ่ะเอาด้ามอ่ะ อันเหน็บไว้ที่ใต้คางอ่ะ
คันแม่งเหนียวจริงนะ มันลงหมดเลยอะ
กูรู้เลยมึงไม่กล้าแดกคันกู
ยอม
อ่ะเป็นที่ส่งร้อยจับละ
โอ้ยสาย
นะ
ว่า
คือแล้ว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 
ขึ้นแล้วบอกผมนะ
ม้วนเสาแล้วมั้งอุ้ยโอ้ตัวเบลอเลย
ขึ้นแล้ว โอ้โหดูดิ
แกก็เอาของแกได้วะ
ดู เห็นไหม
คุณพา
ก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้าย มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ครับหนึ่งเดียวในใต้ล่า อีโว
เวท1 6ครับ4 ปอนด์6
หนึ่ง
ปอนด์
ลอกอะไรเนี่ย
บอล
นอก
ถ่ายกูบ้าง
เฮ้ย
โยโกชิมะ 6,000
นี่
ถ่ายกูบ้าง
แค่นี้พอพี่เห็นแค่นี้พอ เห็นแค่นี้พอ
ถ่ายผมอ่ะ
โอ้โหดูอุปกรณ์ชุดนี้กับปลาไซส์นี้ สุด
ครับผม
เนี่ยผมอัดวิดีโอไว้แล้วพี่ชาย โอเค